ชะโดจีบบังเอียดเอง เอาหน่าชะโดจีบบังเอียดจัดการก่อนน้องๆ
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดเสียงพี่จี วันนี้มึงก็จัด คันเบ็ดชุดใหม่ กับรอกสปินที่น้องๆขอเห็นไหมทุกคน อย่างเท่ครับน้องๆชุดทองขาวดำแดงนะครับทุกคนแล้วก็ใช้เหยื่อตัวนี้ทุกคน ตัวนี้น้องๆรู้ไหมว่าเหยื่อตัวนี้จะทำอะไร ทุบเชดโด บังมาดบอกบังเอียดว่ามีเชดโด แล้วก็คอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะบังเอียดครึ่งโลก็พังแล้วรอบนี้พันเบ็ดนี้หัก เดี๋ยวมีจะวัดจะโด7 โลน้องๆเลย กดไลค์เลยกด subscribe เลยตามมาเลยน้องๆมา ไปมา เปิดก่อนไหมมา เปิดก่อนไหม ขนาดเส้นทางที่หมัดพามาก็ทุลักทุเลมาก แล้วหมัดบอกว่าวังนี้บอกเลยชะโดตัวใหญ่ๆปีเลยนะ เดี๋ยวเราบังเอียดมาดูนะว่าจะผ่านพ้นไปด้วยดีหรือเปล่ากับคันเบ็ดอันนี้ ดูวังด้วยก่อนแล้วมันเป็นน้ำเค็มหรือน้ำดอนหมัด
น้ำโดนมาข้างบนน้ำเค็มดันข้างล่าง
อ๋อ
ที่พื้นมึงเนี่ย
ไม่รู้หมัด
นั่นน่ะที่นั่น
นั่นนะแล้วเลื่อนไปเลย ทุกคนมันรกมากแล้วนะแต่ว่าเห็นมังหมัดบอกว่ามีชะโดน่าจะเป็นชะโดจิบแหละ แต่ว่าเราต้องหาเหลี่ยมโกนนะทุกคน บังเอียดน่าจะเจอเหลี่ยมแล้วทุกคน มา รกมากนะ แต่ว่าถ้าไม่มีใครมาตีวันนี้ เห็นไหมทุกคน แล้วมันจะกินหรือเปล่าแล้วทุกคน เดี๋ยวเมียดขอเอาหน้าปกก่อนนะ แป๊บนึงนะทุกคน รถน้ำพลุดเลย เดี๋ยวเมียดขอเอาหน้าปกก่อนแป๊บนึง แป๊บเดียว ไม่ต้องสนใจใคร โอ้ปล้ำกันเป็นวันลาเหมือนกันเลยทุก นี่ทุกคน อยู่ไม่นิ่งเลยเว้ย ไปดูสักอัน นี่ทุกคนไม้ใหม่ไม้ชะโด กับเหยื่อ อะไรไม่รู้กับโรคอะไรไม่รู้ แล้วก็คันอะไรไม่รู้ มาดูกันว่าจะได้ไหมทุกคนป่ะ โอเคพร้อม ดึงเลยน้องๆ ไปเลยนะมึงอย่าทุบไปนะ ยังชะโดจริงเหรอ ข้างหลังก็ไม้ปี ตุ๊บปือนี่ เข้าป่าแล้ว ขึ้นหวาน โอ้โหน้ำเค็มมันหนุนจริงเนี่ยมึงเงียบไปตีข้างบนดีกว่า ตามมึงมาไปดีกว่ามึงมาดูเองที่ดี มาทุกคน ที่มันรกมากเลยนะแต่ว่านะ ช่อนไม่น่ามีนะ น่าจะมีชะโดจริงๆเลยว่า เดี๋ยวเราเดินเวียนรอบบ่อเลยคนนะ ไม่รู้ได้ตีไหมนะแต่ว่าวันนี้นะ เพราะที่มันรกมากเลยนะทุกคน บังมาดเป็นไงบ้าง อะไรนะ ฮะ ไหนอะ มาเลยทุกคนบังมาดว่าพบของดีแล้ว ใน มาแรงมาก
เห็นอยู่แค่ปลวกมา
แรงมากเก่งเลี้ยงแรงมาก มาทุกคนบังมาดพบของดีแล้ว บานมันแรงมาเลย วังเยยทุกคนเลยนี่ ไม่รู้มึงเคยมาตีบ้างไหมนะ ชะโดจริงเหรอหมัด วังเตอ ต้องชะโดจีบอย่างเดียวแล้วก็นั้น ที่พันนี้ ถ้ามันไม่จีบแล้วตีเพื่อน้องๆแล้วมันหยบอยู่แต่ไหนโอ้มันน่าจะหยบอยู่ใต้พุ่มไม้พันนั้นเลยนะ เงียต้องลงไปเลยลึกไหมมันนี้ ลึกสาน้องๆไม่น่าลึกอ่ะ ขันไม่ลึกเสร็จบังเอียดน้องๆอันนะ เดี๋ยวตีไปข้างหน้าเลยแล้วลากหลบมาเลยนะ มันน่าจะอยู่ใต้ต้นไม้ต้องสกิปปิ้งเลยไหมทุกคน โอ้โห เรียบร้อย FC มัดแดงกบบังเอียดแล้ว นี่ทุกคนมาแล้ว โหวิ่งดีนะเหยื่อ มัดแดงกบบังเอียดทุกคน ไป ตีกันต่อตีกันต่อตียากกันนะ บังเอียดไม่ได้ตีสกิป ไอ้นี่นานนะโอ้ไปดีนะแต่ว่า ดูทุกคนเหยื่อวิ่งดีนะ ถ้ามีชะโดกัดแน่ FC เลยทุกคน ต้องทุ่มไปไกลเลย สวยบังเอียด กัดไหมวะ โอ้ เหยื่อวิ่งเอาเอง action ดีมากเลยเหยื่อ ยอด ถ้ามีชะโดมัน นู่ทุกคนดูนู่ นั่นทุกคน action วิ่งดีปะนี้จะดูมีสิทธิ์กัดนั่น แลน โอ้ยมาด เงียบปุ๊บสายเบ็ดแล้วมาเดี๋ยวปุ๊บเหยื่อด้วย ปุ๊บเหยื่อปลอม เนี่ยเดี๋ยวเงียบได้เลยเดี๋ยวเงียบตีไปก่อน เนี่ยตีไม่ได้ปืนลงมานี่มาด ลงมายืนในบ่อนี่ตีไม่ได้ปืน เงียบจะไม่เล่นแล้วรอกสปินนี้เงียบจะคลายต่อ เงียบไม่ชอบเลย เลยโยมเงียบวิ่งเร่งมาดู นุ่งมาดนู นุ่งมาดเลยวิ่งนู จะดูมีสิทธิ์กินได้มาเด้อ แต่ว่าเล่นเหยื่อนู้ดีกว่ามาเด้อเหยื่อป๊อกนู้อะไรอะ เหยื่ออะไรแล้วนี่
วิ่งเลยนะ
เหยื่ออะไรแล้วนี่ เหยื่อ อะไรแล้วนี่ ที่ว่าเขาไว้ตีปลาพงไปมั้งวะ
ไอ้นั่น เหยียบป๊อก
หันเลยเหยื่อป๊อกกันเลยดูแรงมานู้สัดไกลแค่ตาย
เหยียบป๊อกตัวเล็กนั่น
เหยื่อนู้แรงหมัดเลยวิ่งนู้แรงมาน้ำบานมาเลยนู้ นี่ถ้ายังจะดูมันกัดจริงสางมาดูเลยนี่วิ่งนี่
นู่นฝั่งนู้นตีได้มันจะดูนู้นเข้าทางไหน
ไหน เราเดินเวียนรอบบ่อไปเลยมา เดี๋ยวลึกเลยไหมลึกเลยไหมเดี๋ยวอะไรดิ ตรงนี้เลยก่อนมา น่าตาตะหนูกวางก็มีมาเด้อ เนี่ยมันตีไปเรื่อยๆเผื่อมันกัดมาเด้อ อะไรเหยื่อนู้มาวิ่งโรยเอง โอ้โรยเองมาดูผ่านเหยื่อนี้ ใช้ตีจะดูได้เลย แล้วตีไปนี้แล้วไปนู้นทุกทีไม่รู้เลย ได้ไหมไม่รู้นี่ FC ชะโดมันหยับอยู่ตรงไหนวะ ส่วนมากมันหยับใต้ต้นไม้มันเนาะ เนี่ยมันจะตีไปทางนี้นะทุกคนนี่ อันเลยดูต้นหูกวางเลย มาตีใต้ต้นหูกวางเนอะ
เออ
นั่นทุกคนแลน แรงมากวิ่งได้ยินเสียงเลยเนาะ โรยให้เสือถ้าว่ามีจะโดนกัดนะ ไปนู่นแล้วละ แต่ว่าเก็บมือเอฟเสือ กับไอ้นี้ นี่โรคนี้ไม่รอยเลยมึงเห็นไม่ชอบเลย ทีหลังมึงเห็นจะไม่ใช้นะทุกคนอันนี้ตามคลิปน้องๆเลยเฉยๆนะ น้องๆขอมาเบอแต่ว่าเหยื่อนี่รอยหนัด สุดยอด กัดและลูกกัดไม่มีจะโดจิบเลยมึงมา จะโดไม่จิบเลยเบอ ตีปลาอื่นดีกว่าแล้วลุง นู่นเงียทุบไปใต้ต้นนู้แล้วนู่นแล้วนู่นระยะนี้ประมาณ80 เมตรทุกคน นี่ถ้าจะดูกัดบางเหยียดตกใจแน่มาเด้อ เพราะรอยหนัด น้องๆดูไว้นะน้อง
ขึ้นปิดน้ำอยู่
มันไม่ขึ้นเบิ่งหมัด ไม่มีไหมเราจะดู
นี่
เห็นไม่ขึ้นมาจิบน้ำเลย อันนี้ทุบกี่ตายแล้วนึงหมัด มันตูมแน่เลยนี่ตากัดนิ่งมาเดินละ เลยเหนียววิ่งจัดโรยหมด นั่งเหยียดทุบไปใต้นั้นเลยว่ะนั่งมันเนาะ โอ้โหเดี๋ยว วางไป วางเข้านู้นแล้วต้นไม้แรงหมัด โรคฟังแล้วงั้นน่ะ
แมวเยี่ยวใส่แล้วนี่
อะไรอ่ะ
ที่ใส่เหยื่อ มันเป็นช่องเยี่ยวช่องเยี่ยว จริงเลย
ที่ใจเนี่ยก็
เยี่ยวแมว
ที่ใจมาเด้อ
ล่ะ ไอ้เฮ้ย
เงียดว่าทำไมรอกพัง วินอยู่ข้างหน้า ไรเหยื่อวิ่งกันมารอกชัดโรย นู่ทุกคน มาลูกมา
ดังดีหลายเนาะ
ใช้ได้เลยเรื่องมาเลยอย่างนี้ผ่านเลย งูเลยนุ่งมังหัดนู้สิรัตนู้ ไปดีแกตายแล้วว่ะ ธรรมดาเนาะถ้าเป็นเหมือนเนาะ ดูทุกคนแอคชั่นเหยื่อดีมากนะดู อย่างดีเลยทุกคน ย้ายบ่อวางมาเลย แต่ว่าเอาเหยื่อนี่ก่อนมา ถือดี เหยื่อมันนี่ครับผม ถือมาถือไว้ มาทุกคนมันจะได้เหยื่อปลอมแล้ว นี่ เขามาตกปลาพงไหมลงมา สายพีอีอะไรไม่รู้ ลอยเหยื่อพังหมดเลยแต่ว่า ตกเล็กบ่ได้ไม่รู้
อยู่ไหน
นี่ยังมาก็ได้รายจอก
ว่ามันก็อยู่บังกะลีไม่ใช่ตามมานี่
นี่มาก็ได้ชกมาเด้อ นี่ก็ได้ชก
มาตกปลาเหรอ
นี่ยังมัดได้ชก โอ้พี่เขาจัดโรยแต่ว่า นิ่งมาทุกคน โอ้ ก็ตกปลาพงยิงมาดึง ได้กิบกันได้ชกกันบังเอียดผ่าน ได้ชกเร็วนี่อ่ะ น้องมาน้องขึ้นเร็ว ตีไปจนพระทางไหมเรา
ตรงนี้ล่ะ ตียากวะ
ผ่านเลยทุกคนได้แล้วไป ย้ายหมายแล้วเพราะว่าตรงนู้นมันรก เดี๋ยวเราลองย้ายหมายมานี่เองอ๋อ นี่ก็ตกหน้าดินตั้งไว้นี่ รอกเด็ดๆไปเลยนี่มันเนาะ เขาตกหน้าดินของเราตกบนดินเนาะ แล้วตั้งมาเป็นนั้นแล้วปลากินแล้วไม่ไปตั้งกันลงมัน ฮะ พวกวัว ทุบได้ไหม ทุบเพื่อนี้
ต้องมาทุบฝั่งโน้นเลย
อ๋อจริงเหรอ ไปกันนั้น
ไม่ได้ฝั่งนี้
ไปทุกคนเราไปย้ายฝั่งของนู้นดีกว่า เพราะตรงนี้มันก็ติดต้นไม้อยู่ เดี๋ยวเราไปทุบฝั่งที่ว่าเตียนๆหน่อย หรือว่าเขาลืมแบตตั้งไว้ไหมตรงนี้วันนี้
รู้ว่าวิ่งแบบ
ไม่แน่ โรคอุไรคันไปสันนู้นสิ
นี่คือสงกรานต์ที่ก็อยู่ได้ยาก
เอาเล่นไปซื้อของกินแน่เลยมาเถอะ สา นึกว่าเราเข้ามาเลยที่จ้า ไปทุกคนเราไปตีฝั่งนู้นมา ขึ้นรถ พังหมัดไปตีเผื่อได้ตัวเก๋น้องๆโลกสมาห้วยหมดแล้วหมัด เดี๋ยวเห็นได้หัวก่อนนะ นี่วิ่งซัดหมวกเลยมานี่ <laughs> วิ่งซัดหมวกเลย
แล้วเด็ก
เนาะหน้าแรงเนาะ
เอาเลย ดิ้น ไม่รู้จะ
ไม่ได้บังเอียดไม่ชอบรักของเพื่อนน้องมันเนาะเราไม่เอา เดี๋ยวก็เรามาเอาไอ้ทุย
รักของเพื่อนเรา หาตังค์ซื้อทำไมล่ะ
มอนแต่ว่าโรยแดงน้องมันเนาะ โรยแดงเนาะเกิดโรยพี่แล้วก็คันก็โรย ไปทุกคน
คันของบัตร
คันเก่าเลยนะ มาทุกคน เรามาฝั่งนี้กันดู น่าจะได้ผลนะ ถ้าไม่ได้ผลก็ได้ดอกกันน้องๆ เอ้นี่ในกองแตงมา น่ะ มานั่งมาด ฮู้ ต้นปาล์ม
เลยเนาะ
มอนนั่นแหละชอบลงมาดนะ
ยัง
น่าชอบออกไปแล้วเราก็จะถึก มาดูกูจะถึก โอ้นู่นทุกคน เรียบร้อย ติดต้นไม้ ไม่รู้กัดไหมนะแต่ว่านะ เขาต้องใช้เหยื่อหนอนนี่เลยเห็นว่า เหยื่อนี้มันไม่ได้กินในสายพี่ มึงเหยียดหาเรื่องให้เรา จะดูจีบองมาด จะดูจีบองเงี้ยเด่น เอาหน้าจะดูจีบองเงี้ยจัดการก่อนน้องๆ จีบแล้ว มันไม่กินเลยนะพี่นะ มันต้องใช้เหยื่อนอนทางมาเด้อ ต้องเปลี่ยนเหยื่อไหมน้องๆ ไม่เป็นไรเหยียดซุปอันนี้ก่อน โอ้ กราบ FC มาให้แล้วน้อง มึงเหยียดเปลี่ยนเหยื่อวะน้องๆเนี่ยมันขึ้นจีบตรงนี้ปลาช่อน เดี๋ยวมึงเหยียดแต่งเหยื่อก่อนนะมัน action ไม่ดีนะ ไปไหน FC ไปไหนอย่าชกกันอย่าชกกัน เฮ้ย นั่นแหละอยู่โรงพักแล้ว โอ้แรงหมัดเลยเหนียววิ่งดีแรง โอเคแต่ถือว่ามันไม่กินทุกคน ถือว่าได้ทดสอบได้ทดลองฉะนั้นคลิปนี้ไม่มีมาก ชอบกดไลค์ไม่ใช่กดเจ๊ไม่อยากอะไรกด subscribe แล้วพบกันได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ก่อน สวัสดีครับ